ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ไงบ้างคะปีนี้พี่จอย
โอ้ย คือปีนี้เป็นวันเกิดที่มีการเซอร์ไพรส์เยอะมากจริงค่ะ
ได้ไปกี่ก้อนคะพี่เป่ากี่รอบ
ประมาณ4ค่ะ
ตั้งแต่เที่ยงคืนอะไรอย่างเงี้ยเลย
ก็ตั้งแต่จริงๆเที่ยงคืนวันที่23ก่อนก็คืออยู่งานแต่งงานออร์แกนก่อนค่ะแล้วก็เขาก็แบบว่าพอจัดงานแต่งงานเสร็จก็เป็นปาร์ตี้แล้วก็พอใกล้ๆเที่ยงคืนนะคะเขาก็เอาเค้กมาเป่ากับบีน้ำทิพย์เพราะว่าเกิดติดกันน้องบีเกิด23แต่เกิด24ค่ะอันนี้เป็นเซอร์ไพรส์ก้อนแรกค่ะ
แต่เห็นเหมือนอเล็กก็แบบหอบไปเซอร์ไพรส์ด้วย
ก็พอหลังจากงานแต่งงานออกมาก็พี่สาวพี่เขยมารับค่ะแล้วก็ขึ้นรถมาแล้วก็อะไรก็มาเปิดประตูเซอร์ไพรส์
เป็นไงคะตกใจไหมเธอ
คือตกใจไม่ได้คิดว่าเขาจะไปค่ะก็คือทีแรกคิดว่าเขาบอกว่าเขามีถ่ายละครแต่ว่าก็เหมือนมาเซอร์ไพรส์ค่ะ
แต่เหมือนเขาก็ลงทุนเพราะว่าแบบกลับจากภูเก็ตก็แบบตรงไปหาพี่จอย
มาจากตรังค่ะใช่ค่ะ
แล้วของขวัญมีอะไรติดไม้ติดมือไปให้ไหม
ของขวัญแว่นกันแดดค่ะ
แว่นกันแดดทำไมเขาถึงให้ เราชอบอยู่แล้วหรือเขารู้ยังไง
คือจอยมีปัญหากับแว่นกันแดดค่ะคือเคยมีใช่ไหมคะแล้วก็หายไป แล้วก็เคยมีใส่ไปญี่ปุ่นแล้วเป็นวันที่เหมือนพายุเข้าแล้วคือพายุพัดแว่นออกไปจากหน้าจริงๆแล้วก็เลยยังไม่ได้แบบก็เลยแบบไม่ได้ซื้อจริงๆเป็นคนไม่ค่อยได้ใส่แว่นด้วยแหละแล้วพอแบบหายเจ๊งเลยก็เลยแบบไม่ค่อยใส่เขาก็เลยซื้อให้ด้วยความที่เขาอาจจะชอบแว่นกันแดดด้วยค่ะ
ลองใส่หรือยังคะถูกใจไหมเอ่ย
สวยค่ะมันจะเป็นแบบคล้ายๆกันแต่ว่าของจอยสวยกว่า <laughs>
แล้วเขามีอวยพรอะไรไหมคะ
ค่ะ
อวยพร
ไม่มีนะอวยพร ก็ให้ของขวัญเฉยๆค่ะ ไม่มีค่ะไม่มี
หลายคนเรียกว่าเหมือนอเล็กก็ทุ่มเทแบบเอ้ยมาจากงานก็พุ่งไปหา
ก็จริงๆต้องขอบคุณแหละก็เข้าใจว่าไกลค่ะแล้วก็อย่างไม่ใช่มีแค่เล็กอย่างมีแฟนคลับอย่างเงี้ยค่ะเขาก็ไปจัดงานวันเกิดให้ที่นั่นเหมือนกันนั้นก็เป็นอีกหนึ่งเซอร์ไพรส์ค่ะก็เราเห็นถึงความตั้งใจของทุกคนที่แบบไปหัวหินน่ะ
อย่างนี้ถ้าเกิดว่าวันเกิดอเล็กเราต้อง จัดเต็มให้เขากลับไหมคะ ตอบแทน
มันไม่แน่ใจว่าจะพยายามไหม <laughs>
มันเหมือนยิ่งแบบตอกย้ำแบบความสัมพันธ์อะไรอย่างนี้กันไงพี่จอย
ไม่หรอกค่ะจริงๆก็ปกติแหละแต่ว่าจริงๆไม่ใช่แค่จอยแต่ว่าเล็กเป็นคนมีน้ำใจอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นงานวันเกิดแบบคนสนิทเหมือนพี่กรณ์หรือว่าใครจริงๆแล้วเขาก็ไปเซอร์ไพรส์ตลอดจริงๆจะว่าไม่ใช่แค่จอยหรอกค่ะ
จริงๆมันมีความเป็นไปได้มากไหมคะพี่จอยกับน้อง
คือมันก็ยังไม่ได้มีอะไรอ่ะแต่มีความรู้สึกว่าความสัมพันธ์มันก็เป็นแบบนี้ก็แบบเรื่อยๆก็คือก็สนิทกันแต่ไม่ได้จะต้องแบบโอ้ยเป็นแฟนหรือว่าแบบอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่หรอกค่ะเขาก็ไม่ได้จีบค่ะก็เหมือนแบบสนิทกันก็คุยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เห็นความเป็นคนดีของเขาเห็นยังไงวะ
ก็คือแต่ว่าจริงๆทุกคนที่รู้จักเขาก็จะรู้ว่าเขาเป็นคนน่ารักอยู่แล้ว
โอเค